ดีเลย ในเมื่อพวกเจ้าทั้งสองไม่ได้ยึดติดกับชัยชนะ คำพูดของโจฟานนั้นดูเข้าท่ามากกว่า เช่นนั้นแล้วข้าขอประกาศว่าสำนักที่เที่ยงธรรมขั้นสูงสุดเป็นฝ่ายชนะเพียงเล็กน้อย เย้เฮ้ฮูเยี่ยมเลย <laughs> แม้แต่พวกมารเองก็มีเส้นทางของพวกมัน บางทีช่วงหลังนี้ข้าอาจจะหลุดนอกเส้นทางมากไปหน่อย <laughs> ท่านพี่ชิงเฉิง เขาเพิ่งยอมทิ้งตำแหน่งสูงสุดไป เหล่าผู้ทรงภูมิของพวกเขาน่ะต้องโกรธจัดมากแน่ๆ โอกาสแบบนี้น่ะมันมีได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ บางทีครั้งหน้าของการประชันมังกรคู่ พวกเขาอาจจะไม่มีโอกาสไต่ขึ้นมาสูงขนาดนี้แล้วก็ได้ เขาเป็นคนแบบนั้นแหละ เขาอ่ะเป็นเหมือนกับแต่ก่อนเลย เฮ้ย เจ้าบ้าโจฟาน ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการใช้เล่ห์เหลี่ยมแล้วก็กลลวงแล้วแล้วก็ โจฟานนั้นทำมันนับครั้งไม่ถ้วน แต่ว่าสำนักสวรรค์มายาของเราเพิ่งใช้เล่ห์เหลี่ยมหรืออุบายพวกนั้นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่ว่าทำไมในท้ายที่สุดแล้ว โจฟานดูกลายเป็นผู้กล้าที่น่าเคารพยกย่องกันล่ะ ในขณะที่สำนักอย่างพวกเราถูกตราหน้าว่าเป็นพวกตีสองหน้า ทำไมกัน ฮะ ไอ้เจ้ากรรมการเท่านั้น เขาเป็นผู้ตัดสินในการประชันมังกรคู่มาถึงห้าครั้งแล้ว แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาพูดคำพูดประหลาดประหลาดออกมา สำนักที่เที่ยงธรรมขั้นสุด เป็นสำนักที่เป็นฝ่ายชนะ อะไรทำนองนั้น แต่กลับพูดมาด้วยว่าชนะเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น <laughs> ชัดเจนเลยว่าเขายกยอปอปั้นผู้ฝึกวิชาสายมารอย่างพวกเจ้า ตาเฒ่าเอ้ย ข้าไม่ได้พูดหรอกนะว่าเขาเข้าข้างพวกเจ้าอย่างเต็มที่นะ แต่เจ้าเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเองนะ ทั้งที่เขาพูดจายกย่องไว้หน้าพวกเจ้าแล้ว แต่ว่าเจ้ากลับไม่รู้จักพอเอง <laughs> ไว้หน้าพวกข้าอย่างนั้นเหรอ <laughs> มันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไง ถ้าเกิดว่าโจฟานได้เข้ามาอยู่ในตำหนักมังกรคู่แล้ว พวกเราทั้งสองคนก็จะต้องเป็นฝ่ายสอนพวกเขาทั้งคู่ เจ้าเองก็มีส่วนร่วมในการสอนเขาด้วย <laughs> ขอทีเถอะน่า ยังไงแล้วเขาก็เป็นผู้ฝึกวิชาสายมาร คำสอนของข้าคงช่วยสนับสนุนเขาได้เพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้น คนที่จะเรียนรู้จากข้าได้โดยตรงจริงๆ คงมีแค่เย่หลินเท่านั้น ถึงแม้ว่าครั้งนี้เขาจะแพ้ แต่ว่าถ้าเขาได้รับการอบรมสั่งสอนจากข้าแล้วแล้วก็ เขาต้องพุ่งทะยานขึ้นสูงมากแน่ๆ เจ้าอย่าลืมข้อตกลงของเราล่ะ ตาเฒ่า <laughs> แน่นอน พวกเขาทั้งสองคนจะต้องสู้กันอีกครั้งหนึ่งเพื่อดูว่าใครแข็งแกร่งกว่าใครกันแน่ อืม ตกลงตามนั้น <laughs> การประชันมังกรคู่แห่งดินแดนตะวันตกได้ปิดฉากลงแล้ว ต่อไปจะเป็นการคำนวณคะแนนรายบุคคล และก็คะแนนของการต่อสู้แบบทีม เพื่อจัดอันดับตำแหน่งของสำนักต่างๆ รวมถึงอันดับของลูกศิษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนตะวันตกทั้งสิบคนด้วย การคำนวณคะแนนนี้ค่อนข้างใช้เวลา งั้นพวกเจ้าไปพักผ่อนกันก่อนเถอะ เฮ้ยพ่อบ้านโจ นี่เจ้าคิดบ้าอะไรอยู่กันเนี่ย เจ้าชนะการต่อสู้เห็นเห็นแต่ว่ากลับทิ้งรางวัลไปอย่างนั้นเหรอ เจ้ารู้ไหมว่าการเป็นที่หนึ่งในสำนักทั้งเก้าเนี่ยได้รับสิทธิประโยชน์มากมายเพียงใด พี่ชาย เจ้าปล่อยให้สำนักที่เที่ยงธรรมขั้นสุดเป็นฝ่ายชนะโดยที่เจ้าไม่สนใจอะไรเลย แต่ว่าเจ้ารู้ไหมว่ามันทำให้ข้าต้องเจ็บปวดถึงขนาดไหน และสำนักของพวกเราต้องสูญเสียผลประโยชน์ไปมากมายเพียงใด ถ้าเกิดพวกเราชนะการประลองนี้ล่ะก็ พวกเราอาจจะเลื่อนขั้นจากสำนักเบื้องล่างมาสู่สำนักส่วนกลาง และจากสำนักส่วนกลางไปสู่สำนักขั้นสูง แล้วก็ แล้วก็ขึ้นสวรรค์ไปเลยไง เจ้าอยากจะเป็นแบบนั้นเหรอหืม อ่าหาหาหาต้นไม้ที่สูงที่สุดนั้นย่อมโดนลมกรรโชกแรง สำนักมารชั่วร้ายของพวกเรานั้นเป็นเพียงแค่สำนักระดับล่างเล็กๆ แล้วจู่ๆจะกลายเป็นสำนักที่อยู่ณจุดสูงสุดอย่างนั้นเหรอ เจ้าไม่คิดว่าแบบนั้นมันอันตรายมากเกินไปเหรอ คนเราควรจะมีความตระหนักตื่นรู้เฉกเช่นเดียวกันกับสำนัก การที่พวกเราไร้ซึ่งพลังมาคอยสนับสนุนตำแหน่งนั้น ตำแหน่งที่พวกเราได้มามันก็จะค่อยๆพังทลายลง ถ้าเทียบกับผลประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการประชันมังกรคู่ครั้งนี้แล้ว ข้าไม่อยากให้พวกเราอยู่ในตำแหน่งที่สูงรวดเร็วมากจนเกินไป ชื่อเสียงตำแหน่งและเกียรติยศก็กลายเป็นตัวถ่วงได้เหมือนกัน ตอนนี้สำนักมารชั่วร้ายของพวกเรายังคงอ่อนแอมากเกินไป และยังไม่สามารถทนรับแรงกดดันจากสำนักต่างๆได้ มันจะทำให้พวกเรากลายเป็นเป้าหมายที่ถูกจัดการได้ง่าย อืม โจฟานพูดถูกแล้ว พวกเราไม่ควรกลายเป็นสำนักที่อยู่ณจุดสูงสุด ไม่งั้นล่ะก็มันจะเสี่ยงอันตรายมากเกินไป อ่า <laughs> ผู้ทรงภูมิที่ยิ่งใหญ่อย่างพวกเราเนี่ยกลับตาบอดแบบนี้ ช่างน่าขายหน้าจริงๆ โจฟานต้องขอบคุณสวรรค์นะที่ครั้งนี้เจ้าเป็นผู้นำของพวกเราในการประชันมังกรคู่ พวกเราไม่ควรหลงในอำนาจเกียรติยศและศักดิ์ศรีมากเกินไป เพราะว่าโทษของมันอาจจะไม่คุ้มกัน ในการประชันมังกรคู่นี้ พวกเราทำผลงานได้ดีเลย และมันก็เพียงพอที่จะช่วยสนับสนุนอนาคตของสำนัก และช่วยพัฒนาสำนักไปได้อีกนานเลย เพราะในท้ายที่สุดแล้วตำแหน่งที่พวกเราได้นั้นไม่สำคัญ สิ่งที่จำเป็นจริงๆ คือการที่พวกเราโฟกัสในการพัฒนาสำนักขึ้น โดยไม่โดนพลังจากภายนอกเข้ามาแทรกแซง มันขึ้นกับการถ่วงดุลระหว่างสำนักต่างๆ ที่เข้าร่วมการประชันมังกรคู่ครั้งนี้ นั่นน่ะเป็นสิ่งที่พวกเราควรจะโฟกัสมากที่สุด การที่พวกเราอยู่ในตำแหน่ง top ๆของการประชันมังกรคู่นี้ ถือว่าเป็นรางวัลเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น รางวัลที่แท้จริงของพวกเราคือการที่พวกเราได้ผูกมิตรกับสำนักต่างๆ ในหมู่สำนักระดับกลาง สำนักจิตมารติดหนี้บุญคุณพวกเราอยู่ และนับว่าเป็นสำนักที่เป็นมิตรกับพวกเราได้ ส่วนสำนักเทพกระบี่ได้กลายเป็นสหายของพวกเราผ่านการต่อสู้ และถือว่าเป็นพวกพ้องที่ดีเลยทีเดียว และสำหรับสำนักระดับสูง ถึงแม้ว่าข้าจะทำให้เย่หลินบาดเจ็บสาหัส แต่ว่าอู่ชิงชิวนั้นเป็นผู้ชายที่น่าเคารพนับถือ และดูแล้วเป็นคนที่ตีสนิทเข้าถึงได้ง่าย ส่วนสำนักเพลิงโลกันนั้น พวกเราสามารถเข้าไปผูกมิตรกับพวกเขาได้ อ่าว่าว่าไงนะ พ่อบ้านโจ ท่านเกือบฆ่าหยานหมูไปนะ ในการประลองครั้งล่าสุด ท่านลืมไปแล้วเหรอ และพวกเราจะไปตีสนิทกับพวกเขาได้ยังไง ในเมื่อพวกเขาโกรธแค้นพวกเราอยู่ แบบนั้นมันเรียกว่าการตัดสินหนังสือจากปก หรือว่าตัดสินคนจากภายนอก พวกเจ้าเชื่อข้าเถอะว่าพวกเราสามารถผูกมิตรกับสำนักเพลิงโลกันได้